โอ้ยพอได้ เข้าอยู่ สวัสดีเพื่อนๆครับ คลิปนี้
คลิปนี้คือการใส่กระจก
คลิปนี้ก็คือการ ใส่กระจกครับกระจกจะหลุดใส่ลูกยางกระจกใหม่นี่ ใส่ใหม่ไปแล้ว ไม่ได้ให้ดูตอนถอด
กะว่าจะไม่ใส่แล้ว
กะว่าจะถอดเลยไง
ถอด ลมเย็น
ก็ วันนี้วันที่ห้าเดือนสี่นะฝนฝนตกนะ เลยไม่ได้ออกเกี่ยวนะออกเกี่ยวไปแค่คันเดียวประมาณ
โน่นโน่นโน่นไปดูอะไรโน่นสองคนพี่น้องโน่น
ประมาณห้าไร่นะครับ
โน่นโน่นโน่นสองคนพี่น้องทำอะไรกัน
นี่ครับก็ลุงสายเขาก็จะ ดึงเชือกนะ
เชื่อมก่อนเนี่ย
จานหนุ่มก็กลับใบตีฟางครับ เอาอีกด้านไปไว้อีกด้านนะ ใช่ไหม
ด้านล่างไว้ด้านบน
ฟางมันห้อยนะไม่ใช่อะไร เดี๋ยวมันจะอัดตูดเอา โอ้ รถไถฟอร์ดรถไถเราสองคันครับ ทั้งฟอร์ดแล้วก็ เอ่อ แอล สามสี่นะคูโบต้า ลุยงาน ไถไร่ครับ ตรงนี้มันจะเป็น ไร่ข้าวโพดประมาณสองไร่ได้ เป็นดินทรายนั่นแหละ โอ้ ใครรู้อาการบอกหน่อยนะครับเนี่ย ไอ ผ่านหน้ามันชอบลงนะครับไฮดรอลิกไม่รู้ว่ารั่วเปล่า ตัวคันนี้เป็นคันเล็กครับแหมน้องเล็กกับพี่ใหญ่เลยทีเดียววิ่งพอๆกันนะ เข้าก็เข้าเหมือนกันแต่ว่ามันจะไม่เรียบเท่าไหร่ครับมันไม่เรียบตั้งแต่พื้นที่มาแล้วแหละมันไม่ใช่ว่าไถไม่เรียบ ที่มันไม่เรียบอยู่แล้วนะครับมันเป็นที่ไร่ไม่ใช่ที่นา ฮะ เล่นกันให้มันเลยครับ สองคัน รถไถเราก็ไม่ค่อยได้ออกงาน นะเพราะว่าไม่ค่อยได้รับจ้าง ทำแต่ของตัวเองครับพวกรถไถเนี่ย คันนี้ก็ไถไร่มั่ง ลากรถไปสูบน้ำอะไรเงี้ย ไถไร่ ลากรถย่ำนาลากอะไรเงี้ย แล้วก็ฟอร์ดก็เอาไว้ดัน ดันที่หรือว่า ไถ ที่ไร่ แล้วก็ไถนาวิ่งคะนา วิ่งคะนาก็มีรับจ้างบ้างครับนิดๆหน่อยๆแต่ว่ามันไม่ได้แบบรับจ้างจริงจังนะเพราะว่า พ่อผมผมคนขับเขาไม่มีเวลานะครับ เพราะว่าไม่มีคนขับนะรถไถนะ คนขับก็คือเจ้าของรถเขานั่นแหละแต่ว่าเขาไม่มีเวลา แม่ เสียงดีจริงๆครับ คันนี้หลวมแล้วนะเครื่องอ่ะขวัญขาวออก มาแรงจริงครับ แต่ว่ามันเป็นรถเฟืองช้านะ ไม่ใช่เฟืองเร็วมันไม่ค่อยเร็วอะฟอร์ดคันเนี้ย หกพันหกร้อยสิบ นะครับเสื้อลาย ดินทรายครับ นุ่มดีจังเลย แต่เวลาถ้าฝนไม่ตกนี่แข็งโป๊กเลยนะ ดีว่าฝนตกมาก็เลยได้ออกไถไร่ไถนากันครับ นาไม่ค่อยมีให้ไถหรอกช่วงนี้ ส่วนมากเป็นไถไร่ข้าวโพดนี่แหละ อันนี้ดูแล้วปู่น่าจะหยอดข้าวโพดครับ อ่าเดี๋ยวถ้า มีโอกาสเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู เวลาปู่เขาหยอดข้าวโพดนะ โอ้ฝนมืดไม้แก้ว ได้กลับไหมในบ้านผมนะ อยู่คนละบ้านกับบ้านรถเกี่ยวไง มา ใส่จำมันครับ มาให้ดูกัน สักนิดเผื่อว่า ไม่ใช่อะไรก็ ไม่ค่อยได้ถ่ายอย่างอื่นนอกจากรถเกี่ยวไงเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อ แบบพวกรุ่นพวกพี่ๆอะไรเงี้ยอาจจะ เบื่อบ้างอะไรบ้างนะครับคนที่ติดตามกันอยู่ อ้าวลั่นๆไป หญ้ามันเยอะด้วยทุกคน มีหญ้าแล้วก็มีเศษข้าวโพดต้นข้าวโพดด้วย เข้าไปกระโดกกระเดก คัน แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ของเรานี่ก็ ซื้อมาก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้ไถนาสักเท่าไหร่นะเพราะว่ามันไม่เราไม่ได้ซื้อผานไถมาด้วย เคยเอาไปไถก็เอาผานอันนี้ไถนะครับ แต่ว่าส่วนมากก็ซื้อมาไว้ใช้ปั่นนา ก็ส่วนมากจะจอดซะส่วนใหญ่เอาง่ายๆเลย สำหรับ แอล ห้าสิบ นะ โอ้แต่ว่าดินนี่ ดินทรายเนี่ยมันป่นดีเนาะ ร่วนดี โอ้ไม่ค่อยเข้าเลยเนี่ย หญ้าเยอะนะครับตรงกลางอ่ะไม่ค่อยเข้า โอ้ยพอได้ เข้าอยู่ ถ้าไม่นานอีก อาทิตย์หนึ่งหรืออีกนานก็ ไถอีกรอบก็ได้นะครับไถ อีกรอบเพื่อที่ให้หญ้ามันลง หรือไม่ก็เหมือนว่าพลิกดินอะไรเงี้ย คานหน้ามันชอบลงนะครับสำหรับฟอร์ด ไม่ได้ใช้นานหรือเปล่าเกี่ยวไหมเนี่ยไม่เกี่ยว น่าจะแบบ รั่วหรือเปล่า สงสัยต้องเข้าอู่หาหมออีกแล้วครับ เออไม่ใช่หาหมอที่หาช่าง ต้องไปจัดแบตมาใหม่นะ เอฟ บี แบตเตอรี่ ชนกันเด้อหมอ อ่ะเสร็จแล้ว ไวจริงๆสองคันเนี่ย สงสัยไปถ่ายฝั่งนู้นต่อหรือเปล่า ใส่จะเก็บกลางอีกรอบนึงครับ โอ้คันเล็กไปลงฝั่งนู้นละ อ่ะก็โอเคครับคลิปนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้ก็แล้วกันนะ ฟอร์ด กับคูโบต้าครับ ไถไร่ หน่อย โอเคใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้า ขอบคุณนะที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆอ่า แล้วก็พี่ๆแล้วก็น้องๆนะเพราะว่า เด็กดูเยอะนะช่องผมนะ พวก ไปเก็บละ ไปครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ